ครับท่านผู้ชมครับเดินทางมาถึงคู่เอกผู้นำรายการนะครับ ไปดูแดงนะครับแดงก็คือทางด้านของ มนต์ไฟ ว.วัฒนะนะ ครับมนต์ไฟ ว.วัฒนะนี่ก็ลูกหลานของพี่น้องชาว ครับคุณพ่อก็จากบริษัทเมืองหมอแคนคุณแม่ก็บุรีรัมย์นะฮะ เป็นลูกผสมนะครับ นี่ ปัจจุบันก็ เกิดที่อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวย ว.วัฒนะ ที่ตำบลกระเบื้องนอกอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชสีมา มีคุณพ่อครับ สอนทองสอดมสอนนี่ ครับเป็นได้ผู้ฝึกสอนนะครับ แล้วก็มีคุณมณิ หรือเจมณิววัฒนะเนี่ยเป็นหัวหน้าคณะส่วนผู้จัดการก็คุณธนิตวัฒนยานะเป็นผู้จัดการนะ ต่อยเอาไว้ครั้งสุดท้ายก็ เอาชนะน็อกยก3ทางด้านของเพชรพงพันธ์สายมูลสนุกเกอร์ที่ กูกระสิงห์มานะที่ ฝั่ง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนทางด้านของฝั่งน้ำเงินก็คือด้านของ รุ่งเพชร พ.เพชรโพธิ์ทองรุ่งเพชรก็จากตำบลบ้านยางอำเภอเมืองบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยพ.เพชรโพธิ์ทอง มีอบต.สมบัติการรำเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ผู้จัดการนะ ชกกันไปครั้งสุดท้ายครับทางด้านของรุ่งเพชรก็ เสมอกลับทางด้านของเก่งรบบอหนึ่งเดียวที่กูกาสิงห์ ครับอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะ ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้นะครับ พูดถึงชื่อชั้นและประสบการณ์เพดานบินทางด้านของฝั่งน้ำเงินไปก่อนนะ พูดถึงความสดความห้าว ครับก็ต้องทางด้านของเจ้ามนต์ไฟและรุ่นน้องนะ คณะประชมครับยกที่หนึ่ง ครับเป็นผู้นำรายการครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ ติดตามรับชมครับอยู่ภายในสนามนะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็ ท่านที่ปรึกษาครับท่านคุณอาจารย์ปัญญวีเวหานะฮะ ครับที่ คอยให้คำปรึกษานะฮะ เกี่ยวกับการจัดการแข่งขันชกมวยครับ แล้วก็ขอบคุณในด้านของท่านผู้ใหญ่สมัยบุญถมแล้วก็ท่านผู้ใหญ่กัปนาถเกียรติไพศาล ผู้ใหญ่มุสลินแสวงชัยแล้วก็ผู้ใหญ่สุขวัฒน์พรหมมาศนะ ที่ให้การ ถือว่าสนับสนุนหลักๆอย่างเป็นทางการวันนี้ก็ขอบคุณอย่างสูงทางด้านของท่านทนายวิเชียรชุมไพศาล ท่านนายกสภาทนายความ ในพระบรมราชอุปถัมภ์แห่งประเทศไทยนะ ที่สนับสนุนหลักๆวันนี้ ด้วย เงินจำนวนนี่30,000นะ30,000 บาทนะ สำหรับการจัดศึกวันนี้ของงานบุญเบิกบ้าน ฉลองปู่ตา ไหโศก หนองจิกครับเป็นนัดประจำวันที่7 พฤษภาคมแล้ววันนี้นะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็ท่านกำนันตำบลไหโศกครับท่านกำนันวิจิตร เดิมชำรำนะฮะ บนเวทีก็อยู่ในช่วงของยกแรกครับยกที่1ครับแดงนี่ก็มนต์ไฟ ว.วัฒนะ นี่ดาวดังอยู่ในสายของศึกพระดีในขณะเดียวกันที่ฝั่งน้ำเงินก็เดิมทีก็ต่อยอยู่ในสายของศึกเกียรติเพชรนะ เจ้ารุ่งเพชรพอเพชรโพทองครับหรือเจ้ารุ่งเพชรสองบุญเยี่ยมเดิมนะฮะ ขยับเข้าไปใกล้ๆนะแดงนี่ผู้โดยสงรับน้ำเงินนี่ อำเภอเมืองนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงขอบคุณทางด้านของทีมเยือนจากอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะ ทีมงานของอบต.สมบัติการรำนะ แล้วก็เจ้าบ้านอย่างด้านของ มนไฟววัฒนะนะ ของเจมะลิววัฒนะนะ ออกมาก็ยังประปรายอยู่ของจริงยังไม่มานะ นี่ผู้ใหญ่คาดว่า ยกที่3เป็นต้นไปนะของจริงมาแน่อ้าวดูในครับขวาในครับอะไรแขนสู้กันทางด้านของมนไฟนะ ผลักทิ้งเนี่ยครับมนไฟนะ ครับจังหวัดฝีมือนี่ครบเครื่องนะ ประเภทว่าครบเครื่องต้มยำนะทางด้านของรุ่งเพชร โดยเฉพาะศอกซ้ายนี่ ครับเป็นอาวุธที่อันตรายก็ถือว่า เป็นอาวุธที่ถนัดของรุ่งเพชรนะ เตะซ้ายศอกซ้ายแล้วก็แข้งขวาเนี่ยดูซ้ายนะฮะซ้ายหน้าครับเป็นมวยที่ออกซ้ายได้ดี เอาคืนไปครับ เดือแข้งขวาของมนไฟนะ ดูครับคนละทีครับอ้าวอย่างนี้ก็ ถึงดีกาแน่นะ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่พลาดซะก่อนนะมีโอกาสเนี่ยลุยกันสนุกถึงเงินนะอ้าวจบยกที่หนึ่ง พักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวค่อยมาสู้กันต่อยกสองนะ คู่มวยคู่ต่อไปครับมารอนะจะเป็นหน้าที่ของสุดยอดรุ่นเล็กเลยครับ ชาตินักรบววัฒนะกับทางด้านของสตางค์ศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะ รอนะครับ
มาดูกันต่อครับยกสอง แดงมนไฟครับน้ำเงิน รุ่งเพชร ออกแข้งขวา มนไฟสืบเท้าเข้าหา รุ่งเพชรออกแข้งขวา ออกได้ไหมตอนนี้ ยังทำอะไรไม่ได้ ล็อกได้ไหม ยังทำอะไรไม่ได้ออกมา มนไฟ ต่อยซ้ายต่อยขวายังไม่โดน ออกกดซ้ายทีขวาที มนไฟสืบเข้าหา ต่อยท้องทีหนึ่ง ยังไม่เข้า ออกแข้งขวาติดการ ตั้งเอาไว้ เดี๋ยวก็หาแล้วตอนนี้ต่อยท้องทีหนึ่ง ต่อยท้องที่ ซ้าย มนไฟว่ายังไง โอ้โห ออกขวาสูง ต่อยขวาที่หน้า ล็อกเอาไว้ ปรับตี ตีได้ไหมแทงเข้าซ้ายทีหนึ่งออกไปแข้งซ้าย ตีสกัดเอาไว้ ไฟจ้อง กัดเอาไว้ เอาลุงเพชร เก็บก็หาแล้วมนไฟ เอาแรกทีขวาที ได้ไหม เอา ล็อกตี ตีได้ไหม ตีได้ไหม ตีซ้ายเข้าซ้าย เอาแข้งขวาทีหนึ่ง มนไฟ อีกก็หาแล้วหมดยกที่สองโอ้โห นะครับมวยมันครับปีนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณท่านผอ.ปัญญวีเวหานะครับ ที่นำพาพี่น้องชาวบ้าน ไหสุขหนองจิกของพวกเรานะครับได้ สัมผัสมวยดีครับวันนี้นะครับ แต่ละคู่ตั้งแต่ยกที่หนึ่งถึงยก คู่นี้นะครับมันด้วยกันทุกคู่ นะครับสมศักดิ์ศรีมวยนะครับ แต่ละค่ายนะครับต้องขอขอบคุณหัวหน้า ค่ายมวยทุกคณะนะครับที่ได้นำนักมวยมานะครับในช่วยในงานในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง นะครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็คงได้ รับความอนุเคราะห์นะครับจาก ทีมงานนะครับหัวหน้าค่ายมวยต่างๆนะครับ นะอันนี้ก็เป็นการส่งเสริมลูกหลานของพวกเรานะครับให้ห่างไกลจากยาเสพติดนะครับ แล้วก็ขอบคุณโปรโมเตอร์นะครับคุณแม่มะลินะครับว.วัฒนะ นะครับ ที่ได้ประกบคู่มวยให้ในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงในโอกาสนี้ด้วยนะครับ แล้วพี่เลี้ยงลงครับต่อไปเป็นยกที่สามครับถึงครึ่งทางแล้วตอนนี้ เริ่มต่อยกที่สาม แข้งขวาขยับเข้าหาแล้วตอนนี้ มนไฟเตะขวาสูงเอา เล่งแล้วตอนนี้ยกสามแล้วออกอาวุธกันให้หนักๆเอาโห โต้มามึงมา ต่อยคนละทีดีคนละครั้ง เหตุก็หาน้ำมนต์ไฟมาโอ้โหลุงเพชร มนต์ไฟ อ้าวแลกทีขวาที ซ้ายแลกกัน เอาออกมา เอาขวากับซ้ายแลกกันดูตอนนี้ โอ้โหเอาขวาคนละที ดูที่จังหวะครับตอนนี้ โอ้โห
นี่ครับเป็น
ก็หาครับ
การชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบเลยครับ ดูเตะศอกคนละทีนะ ขยับเข้าไปกันทางด้านของ มนไฟฮะ ซ้ายหน้าครับ โดนซ้ายไปนิดหนึ่งครับรุ่งเพชร โอ้ยขวาไปเลยครับคืนนะให้มาให้ตอบนะ ให้มาต้องทอนคืนนะอ้าว ซ้ายหน้าครับ รุ่งเพชรต่อยหมัดขวามนไฟ เกมเริ่มร้อนนะฮะเริ่มแรงขึ้นมาครับขยับเข้าไป ซ้ายหน้าออกได้เนียนครับรุ่งเพชรรุ่นพี่แข้งขวาไปครับ กลับมาบวกด้วยศอกครับ ขยับเข้าไปอีก โดนแทงซ้ายนะฮะ รุ่งเพชร ประสานกันคนละแข้งครับอยู่ที่ความสดนะฮะ อยู่ที่การยืนระยะท่านผู้ชมนะมวยคู่นี้นะ ใครสดกว่ากันนะ โอ้ศอกเสียบพื้น เสียบเข้าไปเอาแล้ว อย่างนี้ใครดีใครอยู่นะครับท่านผู้ชมนะ ขยับเข้าไปครับ เดินไล่นะครับทางด้านของมนไฟครับไล่เข้าไปครับแล้วไปเตะขวาต่อยขวา ในขณะเดียวกันที่รุ่งเพชรมีซ้ายหน้าครับคอยแย่ครับนี่โดนซ้ายหน้าของมนไฟคืนบ้างนะ โอ้โหขึ้นสูงครับมนไฟโดนมาขวาครับ รุ่งเพชร คนละทีครับดูในชุดนี้ แต่งตัวอยู่ครับสับด้วยศอกครับมนไฟแทงกับขวาครับ ขยมเสียบด้วยขวาอยู่ครับ ในมาแล้วครับของมนไฟครับ อย่างนี้ก็ สนุกแล้วครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับถ้ามวยคู่เอกสนุกขอเสียงปรบมือนะครับปรบมือนะครับ ดูบรรยากาศการให้น้ำนะฮะการแก้ไขนะแก้เกมครับทีมงานของฝั่งน้ำเงินก็ 3,000 4,000ใช่ไหมเซียนเบี้ยวเอาละครับทีมงานเซียนเบี้ยวโคราช ฉีดยาน้ำเงินใน 4,000 แล้วครับตอนนี้นะฮะ โอ้เห็นในจอครับพี่หมวดเอ็ดดี้เมืองสวงครับวันนี้ก็มานะฮะ โอเคครับ
ครั้งแรกนะครับเนี่ยครั้งแรกของบ้านไฮโซที่มีมวยมันขนาดนี้ครับเนี่ย จัดมาหลายรอบแล้ว รอบนี้ละมันที่สุดเลย
ไปแล้วครับคุณแม่แม่ทั้งหลายแหล่นะฮะ
ฮะ โอ้ย
ทั้งพัดทั้งวีทั้งพัดลมทั้งตู้เย็นไปหมดแล้วครับ
เดี๋ยว รับไปรับทุกอันนั่นนะ
คุณแม่ครับห่างๆนะครับเดี๋ยวคุณลูกจะเป็นลมนะฮะ โอ้โหคุณแม่เริ่มพ่นพิษอย่างนั้นคนลูกจะอยู่ไหวเลยครับ ยกต่อไปจะเป็นยกที่ 4ของคู่เอกคู่นำรายการครับนักชกฝ่ายแดงครับมนไฟ ว.วัฒนะ ฝ่ายน้ำเงิน รุ่งเพชร พอเพชรโพทอง พี่เลี้ยงเชิญครับหมดเวลาแล้วเชิญครับ เช็คเรตติ้งเสียงกองเชียร์นะครับตอนนี้ก็มาชมยก 4สำหรับมนไฟครับ เดินต่อครับ ในขณะเดียวกันที่รุ่งเพชรคอยสกัดด้วยแข้งซ้ายครับ ครับดูซ้ายของรุ่งเพชรมาดูว่า มนไฟนี่เริ่มไล่เริ่มเร็วครับเริ่มแรงขึ้นมานะในขณะเดียวกันที่ เกมสวนขึ้นหนักของรุ่งเพชรก็ ถือว่ายังโต้ได้ดีนะคนละที นี่ ขยับเข้าไปครับแข้งขวาครับซ้ายคืนนะ ออกแล้วครับ ขยับเข้าไปอีก เม็ดนี้พอได้ครับแต่ดูในครับเกี่ยวไม่ลงครับ ตีพอละเม็ดกรรมการจับแยกครับบริษัทชัยอุ่นเรือง บนเวทีครับจับแยกเอามาสู้กันต่อ เดินขยับเข้าไปใกล้ๆนะสร้างจังหวะเข้าหา แทงด้วยซ้ายก็ยังไม่ชัดเจนครับศอกมาเสียบคืนแข้งซ้ายแข้งเอาแยกก่อนครับแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน ชมยก 4ขยับเข้าไปครับหยุดชกกันในเกมรับจังหวะฝีมือนะ ส่วนทางด้านของรุ่งเพชรโอ้ยครับเม็ดนี้อาบังไม่ทันนะฮะ เอาคืนนะฮะขึ้นแข้งขึ้นเข่า มายกทิ้งไม่ไปนะ ยังยืนได้ดีนะ อยู่ในช่วงยก 4ครับเป็นการชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบนะ สู้กันที่จังหวะฝีมืออ้าวแข้งมา นี่ครับ ซ้ายกับขวานะครับ ใครออกก่อนก็ถือว่าได้เปรียบนะครับลักษณะอย่างนี้นะ ออกครับเอาโดนไป2 เม็ดนะครับทางด้านของมนไฟฮะ เอาคืนได้มาเม็ดนึงครับ เดินช้าโดนครับ สร้างจังหวะเอาขวาเม็ดนี้พอได้ครับ เสียบเข้าไปดูในครับ มาดูใน กล้ำกลืนครับตีไม่ได้ครับการจับแยกก่อนครับแยกก่อนแยกก่อนครับปล่อยมือครับ ขวายาวครับ ขวากับซ้ายครับขวามนไฟซ้ายรุ่งเพชร ขวาไปติดเอาโดนแทงซ้าย ไม่ได้ชุดนี้เอาใหม่จับแยกก่อนครับ ลุยต่อครับ เข้าไปโดนตั้งกำแพงกันเอาไว้ครับสับไปสับต่อยมากอ้าว ซ้าย ติดแล้ว ต่อยมาขวาได้ยกไม่ไปครับ เอาต่อ ไปต่อครับ ใกล้กันนะครับขยันเลยครับยกสี่ นะครับชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบเลย เดินบ้างครับเราของรุ่งเพชร ออกซ้ายไม่โดนนะ ครับ ต้องก้าวเข้าไปให้ลึกกว่านั้นครับทางด้านของรุ่งเพชรนะ ไม่ได้พอได้ครับโดนสวนคืน เนี่ยทันกันครับท่านผู้ชมครับ นี่ขยับเข้าไปอีก ขยับเข้าไปครับนี่ในช่วงปลายยกสี่หมดยกที่สี่ เอาละครับ
ยังเหลือมวยอีก3คู่นะครับอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับก่อนกัน เหลือมวยอีก3คู่นะครับ ดูจนมวยคู่สุดท้ายเลยครับถึงกลับ ทางผู้จัด ทีมงานของหายโศก ก็ขอขอบคุณนะครับแฟนมวยที่เดินทางมาจาก ต่างอำเภอนะครับต่างจังหวัดเพื่อมาชมมวยที่ตลาดประชารัฐวันนี้นะครับอย่างมากมายขอขอบคุณนะครับ
กลับเข้าสู่สนามครับท่านผู้ชมครับ ยกต่อไปจะเป็นยกที่5ยกสุดท้ายนะครับ มาจบยกที่5ยกสุดท้ายครับ ใครแม่นดูให้ดีนะครับ ยกนี้ครับ อยู่ที่การทวงจังหวะอยู่ที่การยืนระยะนะ ช่วงยกสุดท้ายนะครับ ดูครับ หมดยกครับหมดยกสุดท้ายนะครับ
มารับรางวัลพิเศษนะครับจากท่านปลัดนพดลนะครับผู้ชนะนะครับใครดูใครจะชนะดูก่อนนะครับ มารับรางวัลพิเศษ แดงนะครับอ้าว
ชูแดงนะครับมาเก่งมันได้มนไฟนะ
คือเอาขึ้นไม่ให้รถมันยัง ลามาเอาเงินพิเศษละเดี๋ยว ได้เงินพิเศษ500 บาท